สวัสดีนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้อยกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปหาดูอาหารเจกันนะคะบีบี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสดูบรรยากาศของตลาดน้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งบีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวกันที่ ตลาดน้อยแล้วนะคะ ตอนนั้นอะคนดูเยอะมาก คลิปนี้ก็หวังว่าขอให้มีคนมาดูเยอะๆนะคะ ประมาณนี้นะคะตลาดน้อยก็จะ เป็นชุมชนย่านเก่าแก่โบราณของชุมชนชาวคนไทยเชื้อสายจีน จะอาศัยอยู่ตรงนี้เยอะแล้วนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวที่นี่ตลาดน้อยอ่ะก็จะ โดดเด่นในเรื่องของฝีมือช่างเพราะว่าประเทศไทยเราอ่ะ คนที่มีความเป็นหัว create ด้านการช่างก็คือคนไทย บอกเลยนะคะ เนี่ย street art เนี่ย และทีนี้เราก็เดินกันมาทีนี้บีบี้ก็จะจำได้ว่า ตลาดน้อยเดินไปตรงไหนบ้างอะไรบ้าง นี่นะคะ ตามล่าหาฝาท่อ นะคะ ลองดูกัน เนี่ย ฝาท่อตลาดน้อยนะคะ เห็นไหมแล้วก็จะมีแผนที่ตลาดน้อยว่าเราจะสามารถไปไหนได้บ้าง นะคะมีศาลเจ้าโรงเกือกเคยมาแล้วบ้านซวยเฮงไถ่นะ เนี่ยพิพิธภัณฑ์ตลาดน้อยเนี่ยตรงเนี้ย
ตลาดน้อย เป็นชุมชนเก่าแก่ที่พัฒนามาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นแหล่งค้าขายสำคัญของชาวจีนและโปรตุเกส โดยเดิมถูกเรียกว่าตะลักเกี้ย ซึ่งแปลว่าตลาดน้อย มีจุดเด่นคือการหลอมรวมวัฒนธรรมไทย-จีน ผสมผสานกับอิทธิพลจากตะวันตกผ่านสถาปัตยกรรมและวิถี ชีวิต ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศิลปะที่น่าสนใจ
อ๋อ อันนี้ทางเข้าศาลเจ้า นี่ ศาล ตรงนู้นก็จะเป็นไอคอนสยาม ตรงข้ามก็คือลงใช่ไหม1919หรือเปล่า เนี่ยตรงเนี้ย อ๋อ สวยๆงามๆมากนะคะ ตรงนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน อันนี้เขาเผาอะไรเนาะ ไป เดิน อันนี้ศาลเจ้า มากราบไหว้ เทพเจ้าขอพร กราบไหว้เทพเจ้ามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาก็จะใส่ชุดขาวชุดอะไรมา
เชิญครับเชิญเลยครับรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับรองเท้าไม่ต้องถอดครับ
นี่
รองเท้าไม่ต้องถอดนะครับรองเท้าไม่ต้องถอด
เนี่ยเพื่อนๆก็ดูนะคะ มีอาหารเจ เนี่ยอาหารเจก็มีขนมเจอย่างเงี้ย อยู่ในศาลเจ้า โจซื่อนะคะ เอาเลย โอ้ทุบกันใหญ่เลย นี่เป็นคาเฟ่หงเซียงกง นี่คาเฟ่ฮงเสียงกง อันนี้ขนมเซา ปิ่ง เซาปิง นะคะ จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆลองดูดิ นะคะ น่ากินมากๆเลยนะ เนี่ย อันนี้ สมาคมสงเคราะห์ ลองดู นี่ก็เป็นสมาคม นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆลองมา อ๋อ อันนี้เขาก็ทำอาหารเจกันนะคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ขอบคุณค่ะ สาคูต้มเผือก อ่ะปะ เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อข้างหน้า นะคะ เราก็ห่มขาวห่มชีมา เทศกาลกินเจ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเดินออกไป เดินไปตรงนี้ก็ไปได้นะ เนี่ย ตลาดน้อยอ่ะ คาเฟ่เนี่ยเยอะมากนะคะ เนี่ย ถ้าน้ำภาณุรังสีอ๋อเมื่อกี้เราเดินออกมาจากตรงนี้นี่หว่า จริงๆเราก็เข้าตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย ภาณุรังสี อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ตลาดน้อย เราสามารถเข้าไปได้ไหมอะ พิพิธภัณฑ์ตลาดน้อย เนี่ย มีพิพิธภัณฑ์ตลาดน้อยด้วย ตรงนี้เป็นกรมเจ้าท่า เขาห้ามถ่าย ก็ ตรงนี้เป็นกรมเจ้าท่า วัดปทุมคงคา เขาห้ามถ่ายวิดีโอ ในพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ถ่ายเป็นรูปได้ ไม่เป็นไรเราก็ ไม่เข้าไปดีกว่า มา เรามาตรงนี้ต่อ นี่นะ กุ้ยช่ายก็มี กุ้ยช่ายก็มีนะ ไปเดินต่อ เดินต่อ มีเผือก
ครับผมขนมโบราณครับผมแบกกล้วยครับ
ครับ <laughs> นี่นะ เดินกันมาต่อ ตรงนี้เราก็จะเจอ ซอยโจซือกงนะคะ ถ้าใครมาก็มาตรงซอยโจซือกงเนอะ เนี่ยอาหารเจทั้งนั้นเลย ปะ เมื่อกี้ เดินย้อนมา ตลาดน้อยก็จัดน่าจะ วันเดียวกับเยาวราช ตลาดน้อยก็คือน่าจะจัดวันเดียวกับ เยาวราชอะจ้ะ แล้วก็น่าจะจบวันเดียวกัน นะคะ กานัดฉาย นี่ขนมครกกะทิสด ดีจ้า มีขนมครกด้วย กล่องละเท่าไหร่คะ อ๋อ อันนี้เป็นธรรมดาหมดเลยใช่ไหมคะพี่ค่ะ ค่ะ ไปเดินไปต่อเมื่อกี้เราก็ไปซื้อขนมครกมาเพราะว่าเราชอบกินขนมครก แล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปตรงนู้นต่อ เนี่ยเห็นไหม ตลาดน้อยเขาก็จะเล่าเรื่องของ เครื่องมือช่าง ต่างๆ ไปเดินมาเรื่อยๆ เนี่ยเขาก็จะมีซ่อมเซิมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมช่างซ่อม ก๋วยจั๊บเจก็มีด้วยเนี่ยเธอ <laughs> ก๋วยจั๊บเจ เนี่ยจะเป็นแบบนี้จ้ะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ โอ้ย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  ประมาณนี้นะคะก๋วยจั๊บเจจะเป็นแบบนี้เพื่อน เดี๋ยวเราก็จะเข้าตรงนี้เลย ศาลเจ้านี้นะคะตลาดน้อย น้องนอนอยู่ ไป เดี๋ยวเราก็เข้าบริเวณด้านนี้กันไปนะคะ นี่ไงรถเต่าโบราณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยรถเต่าโบราณ เนี่ยรถเต่าโบราณ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้เป็นคาเฟ่ สวัสดีค่ะ เนี่ยคาเฟ่อยู่นี่ ทางเข้าดูค่อนข้างรกร้างมากแต่ว่า เขาเป็นคาเฟ่อะคือแบบ โอ้โหเลิศมากเลยอันนี้เป็นโครงการรักตลาดน้อยชุมชนตลาดน้อยป่ะเดี๋ยวเราพาเดินมาดูเรื่อยๆ อ๋อนี่โซเฮงไถ่ นี่นะเพื่อนๆอันนี้ก็คือโซเฮงไถ่ ปีที่แล้วบีบี้ก็มาปีนี้ก็มาแต่อาจจะไม่ได้เข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าใครเข้าก็น่าจะมีค่าใช้จ่าย นะคะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ บ้านหลังใหญ่แห่งชุมชนตลาดน้อยสร้างโดยพระอภัยวานิชเจ้าสัวจานนะคะประมาณนี้ค่ะ หมา อ๋ออันนี้เป็นร้านนะคะ อันนี้เราก็ออกมาบริเวณด้านนอกศาลเจ้าโรงเกือกกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาด สวยๆนะคะ เนี่ย ภาพวาดสวยๆของตลาดน้อย มากันอีกแล้ว นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมา เที่ยวตลาดน้อยก็จะมาเจอ สตรีทอาร์ตสวยๆนะคะโอ้ตรงนี้เขาก็เปิดร้านนะ เนี่ยให้เราสามารถเข้าไปได้ด้วยนะคะ เนี่ย นะคะ เนี่ยร้านนี้ก็ เป็นที่ของฝากที่ระลึก เห็นไหม มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ให้ดูประมาณนี้เนาะ ดูแล้วแบบเหมือนแบบ เวลาเข้ามาแล้วรู้สึกอารมณ์แบบเหมือนอารมณ์เรา มาซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> อารมณ์เหมือนมาซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมียวสวัสดีจ้า โอ้ ขึ้นมาเจอน้องเลย เจอกัน เจอน้อง โอ้โห อยู่ตรงนี้เต็มไปหมด อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ มันแยกกันอยู่เว้ย มันจะมีตัวดำกับโอ้ย กับตัวส้ม โอ้ย บันไดชันมาก เกือบ อันนี้นะคะเราก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปกัน ถ่ายคลิปกันได้นะคะ บริเวณนี้สวยๆ งามๆมาก เป็น street art ที่ เขาสร้างสรรค์กันนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยประมาณเนี้ย นี่นะคะ เป็น street art ที่คนมาทำสวยมาก แล้วก็ มีภาพวาดสวยๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะมาบริเวณนี้กันได้นะคะ ภาพวาดสวยมาก เขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ ตลาดน้อยว่าที่มาที่ไปของตลาดน้อยเนี่ยเป็นมายังไง อะไรประมาณนี้ แล้วคนต่างชาตินี่ชอบมาเที่ยวกันเยอะมาก นะคะ นี่แหละความสวยงามนะคะ อ่ะ ให้ดูกันนะคะ นี่ สวยๆไหมเที่ยวไปด้วยกันปันสุขใจไปกับปันสุข นั่นแหละ นะคะ และแถวนี้แมวจะเยอะเขาก็เลยต้องวาดภาพแมวด้วยอะ นี่นะคะ ออกมาตรงนี้ เนี่ยแล้วก็จะเจอพวกหุ่นยนต์ Transformer อันนี้ก็จะเป็นซอยโยธา นี่แหละ ก็เดี๋ยวเราก็ใกล้จะปิดคลิปกันแล้วนะคะ ออกมาแล้ว ตรงถนนโยธาท่าเรือกรมเจ้าท่า อันนี้เจริญกรุง นี่แหละ เราก็ อยู่บริเวณนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็ใกล้จะปิดคลิปกันแล้ว นี่ ตรงนี้ก็เป็นซอยเจริญกรุง 22 เจริญกรุง 33 เซเว่น นี่แหละ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย นั่นไงแจ๊บเบสอยู่ตรงนั้น เนี่ยตรงนี้ก็สามารถเข้าตลาดน้อยได้เดี๋ยวซื้อแจ๊บเบสดีกว่า นี่ไง นี่นะคะ นี่นะเพื่อนๆเราลองมาดูกันนะคะ
ใจเย็นนะสักครู่นะจ๊ะ
แจ๊บเบรดนะคะที่ขนมแพนเบรด ใส่ไส้นะคะเจ้าดังนะคะเนี่ยวันเวลาตามนี้เลยนะคะที่เขาขายจันทร์พุธศุกร์เสาร์ เนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ตัวธรรมดาที่เจ๋งมีอ่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่ ใจเย็นนะ
ก็จะ
อยากให้ทำเร็วๆ สีแดงน่าจะ32
จ้ะ อันคุณพี่คะอันนี้เป็นแป้งหรือว่าเป็นแป้งขนมปังสด
เป็นแป้งขนมปังสดจ้ะ แต่ว่าแต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนี่เป็นสูตรทางร้าน
อ๋อค่ะแต่หนูตอนแรกหนูดูในโซเชียลก็คิดว่าเป็นโรตีแต่ไม่ใช่นะแต่เหมือนโรตีนะ
ลักษณะการทำคล้ายๆกันแต่แป้ง
คล้ายๆกันนะ จะใช่ค่ะนี่นะคะอยู่นี้นะ เนี่ยเราก็เลยลองมากินตามรอย <laughs> ค่ะ
ต้องมาต้องมา
ต้องมาต้องมาค่ะ ก็คือมีเป็นไส้เค็มกับไส้หวานเนาะ
ใช่ใช่จ้ะแล้วแต่จะเลือกใส่ไส้เลย
อ๋อค่ะ
วันนี้ลองไส้หวานคราวหน้ามาลองไส้คาว
<laughs> ได้ได้จ้ะ <laughs> ค่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆลองดูนะ โอเคเพื่อนๆ อันนี้ก็ขนมแจ๊ดเบสนะคะ เดี๋ยวบีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปกันแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะสำหรับพามาเดินดูตลาดน้อยบรรยากาศกินเจกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะคะ